และสำหรับใครที่มีหมูใส่หมูมีไก่ใส่ไก่มีไข่ใส่ไข่มีอะไรก็ใส่ลงไปครับแล้วแต่ชอบได้เลยนะครับผมเมนูนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอีกแล้วกับรายการเยาวชนอดอยากครับผม วันนี้ในคลิปนี้อาจจะดูเป็นแบบสถานที่ที่แบบแปลกตาแปลกใหม่ไปสักนิดนึงนะฮะตอนนี้ครับเราย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะครับนี่เป็นยังไงคุณวันนี้เรามีเมนูที่แบบว่าเหมาะกับเด็กที่อยู่หอนะครับอย่างเช่นเราเนี่ยนะฮะเป็นเมนูง่ายๆครับซึ่งต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบมีน่าจะไม่เยอะนะครับและหลากหลายด้วยและบอกเลยว่าไม่ใช่การกินแบบพวกแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแน่นอนนะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างครับผมวัตถุดิบที่เราเตรียมในวันนี้นะฮะก็จะมีเป็นเนี่ยวุ้นเส้นนี่ครับผมวุ้นเส้นนี่ต้องบอกเลยว่าเราซื้อแบบนี้มานะฮะดู นี่ เป็นไง จากร้านที่ชื่อว่าข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมใน Shopee นะฮะซึ่งแพ็คเนี้ยมีประมาณน่าจะ12ห่อนะก็ห่อใหญ่เนี้ยประมาณ37 บาทนะครับก็ซื้อมาก็จะกินทีละห่อแล้วก็มาแช่น้ำแบบนี้นะครับข้อดีก็คือมันเป็นวุ้นเส้นเนาะแล้วก็ไม่มีโซเดียมเยอะอะไรขนาดนั้นเหมือนอย่างพวกแบบไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้เนาะก็นี่ครับ แบบนี้นะฮะ ต่อไปครับทีเด็ดเลยคือนี้ฮะ นี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับผมคือว่ามีติดห้องไว้สบาย เนี่ยขวดอย่างเงี้ยถ้ามีตู้เย็นเนี่ยก็สบายเลยแต่ว่าเราไม่มีตู้เย็นแล้วก็เนี่ยประมาณ2อาทิตย์กินนะครับผมไปเป็นสิ่งนี้ฮะเห็ดเข็มทองนะครับผมเห็ดเข็มทองเนี่ยถ้าคนที่ไม่มีตู้เย็นนะฮะก็บอกเลยว่าอยู่ได้ไม่เกินวันหนึ่งหรือ2วันแน่นอนแต่เนี้ยดูสภาพอันนี้ก็คืออยู่มาประมาณวันหนึ่งแล้วแต่เราใช้วิธีการเอากระดาษทิชชู่ห่อเข้าไปนะครับห่อเพื่อให้มันดูดซับความชื้นครับที่ออกมาจากตัวเห็ดนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเห็ดมันก็จะช้ำน้ำนะครับผมก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยกะหล่ำปลีนะครับง่ายๆกะหล่ำปลีเนี่ยซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้ก็วันพุธแล้วถือว่าอยู่ได้นานเหมือนกันนะครับไปเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า มาครับผมเริ่มแรกก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันดีนะครับสเต็ปแรกใส่น้ำลงไป อันนี้ปริมาณแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ติดไฟนะครับใครที่มีหม้อไฟฟ้าก็ใช้หม้อไฟฟ้านะครับโดยส่วนมากแล้วเนี่ยหอพักเขาจะไม่ค่อยได้ใช้เตาแก๊สอยู่แล้วเนาะนอกจากจะเป็นพวกแบบหรูๆอะเร่งไฟแล้วก็ปิดฝานะครับรอจนกว่าน้ำจะเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ทั้งหมดนี้ลงไปนะครับผม รอสักครู่ฮะ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วนะฮะแล้วเราใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะครับก็จะมีนี่นะฮะ ไปครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ไปเลยจริงๆเราสามารถใส่พวกไข่ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นเต้าหู้ไข่อะไรเงี้ยนะครับเพื่อเพิ่มโปรตีนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะครับใส่กะหล่ำต่อเลยฮะ แล้วทำไม่ยากจริงทำง่ายมากอันนี้หม้อนอกจากหม้อเราจะมีแบบเป็นแบบต้มแล้วใช่ไหมฮะเราจะมีแบบนี้ด้วยนี่ ใครอยากให้ลองเราทำอะไรเกี่ยวกับเมนูนึ่งๆคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้นะครับ คนสักนิดหนึ่งนะครับเราเตรียมชามรอไว้เลยดีกว่าเพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยมันสุกเร็วนะครับแล้วรอจนผักเริ่มสุกนะครับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยจริงวุ้นเส้นมันสุกไวมากนั้นแล้วเราก็ต้องรีบตักขึ้นนะฮะ ดับไฟเลยดีกว่า จริงๆวุ้นเส้นไม่แน่ก็อาจจะลวกแบบมาม่าได้เลยก็ได้นะนี่เราลองก่อนเพื่อความชัวร์ ครับ แล้วตักขึ้นนะฮะ ต้องบอกเลยว่ากินเช้าๆเนี่ยอุ่นๆนะครับออกไปทำงานเนี่ยสดชื่นแน่นอน มาเป็นแบบนี้นะฮะหน้าตาดูธรรมดาธรรมดาแต่มันจะไม่ธรรมดาเมื่อเรามีสิ่งนี้ฮะน้ำจิ้มสุกี้ตราสุภวรรณนะครับเป็นน้ำจิ้มสูตรไหหลำนะครับสามารถเทลงไปแบบนี้เลยเราจะกินแบบน้ำก็ได้หรือจะกินแบบแห้งก็ดีนะครับ นี่ครับผมก็ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะฮะ เราใส่น้ำจิ้มสุกี้สุภวรรณลงไปใส่ไปเลย แบบนี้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  ยังไม่ได้คนนะเราคนเลยดีกว่า น้ำเยอะไปนิดหนึ่งแต่ว่าพอดีชอบกินน้ำนะครับพอดีเราชอบกินน้ำนะครับก็เลยต้องใส่น้ำเยอะหนึ่ง ชิมนะ อร่อยเจ้มจน รสชาติกำลังดีครับไปลองทำกันดูนะครับกับสุกี้น้ำนะครับที่แบบว่าง่ายๆอยู่หอสบายๆนะครับผมขอลองดูเส้นนิดนึง เหนียวนุ่มมากนี่ฮะเห็ด และสำหรับใครที่มีหมูใส่หมูมีไก่ใส่ไก่มีไข่ใส่ไข่มีอะไรก็ใส่ลงไปครับแล้วแต่ชอบได้เลยนะครับผมเมนูนี้ไม่ตายตัวนะครับ ครับผมคลิปก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจถ้าใครอยากให้เราทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราช่อง everydisc ด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมว่าเราจะไปทำอะไรกันอีกครับผมแล้วเจอกันฮะ
Helpless as I can be, hallelujah, so much in love with you, with you. I know there's another who, hallelujah, cares as much for you, but I hope.